สวัสดีค่ะ สวัสดีบ่ายเที่ยงวันเสาร์นะคะ ก็ไม่มีอะไรค่ะ ตอนนี้เข้าสู่ภาวะปกติแล้วค่ะ พี่พิมก็สุขภาพแข็งแรงดีแล้วค่ะ ไม่ท้องเสียไม่อะไรทั้งสิ้นหลังจากทาน คาร์บอนหรือ charcoal cap ไปนะคะ เป็นคล้ายๆผงถ่านนะคะ ทานเข้าไปมันก็ไปดูดซับพิษต่างๆของเราออกไปนะคะ ตอนนี้สามีก็มาท้องเสียแทน เพราะว่าแกไปทำลาบอะไรไม่รู้ทานค่ะ อาจจะมี ingredient something ที่แบบว่าโดนเหมือนพี่พิมพ์เข้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูจัดเต็มใช่ไหมคะ ไม่ใช่ว่ามัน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 ไม่เข้ากันนะคะ แต่คือว่าไปค้นตู้เจอมาค่ะ สมบัติเก่าค่ะจำได้ไหมคะแบรนด์นี้ Anna Dello Russo ค่ะ by เอช แอนด์ เอ็ม ที่ช่วงนั้นกำลังบ้าๆกันเมื่อปีก่อนอะไรประมาณนี้ค่ะ ที่เขาทำออกมาเป็นคอลเลกชันอะไรอย่างเงี้ย พี่พิมก็มาใส่เล่นค่ะ ชุดนี้คิดถึงใครรู้ไหมคะ ถ้าใส่แล้ว ให้ทาย หนึ่ง สอง สาม คิดถึงน้องดลยา แล้วก็คิดถึงน้องโยดลยานะคะ แล้วก็คิดถึงน้อง เพชรชี่ค่ะ หรือเพชรปักปราหน้าเป๊กของเรานั่นเองนะคะ เพราะเธอสองคน เธอสองนางจะชอบใส่เป็นแบบว่า Diamond Sparkling ตุ้มใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะ เออเออชีก็ต้องให้นางจริงๆนะ นางเป็นแบบว่านาง confidence สูงชอบชอบตรงนั้น พี่พิมพ์ก็ชอบนะคะ แต่คือว่าเมืองที่พี่พิมพ์อยู่มันเล็กอะค่ะ พี่พิมพ์ไม่ใส่อย่างนี้ ถ้าพิมพ์ใส่ไปอย่างนี้นะ ฝรั่งมันคงจะงงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่วันนั้นเคยเจอครั้งนึงไปทานดินเนอร์กับสามีใส่ชุดดำทั้งชุดค่ะสร้อยนี้วางปะ โอ้โหค่ะ อีพนักงานมันบอกพนักงานเสิร์ฟ อีโน่นอีนั่นนี่มันมองกันอย่างเงี้ย อ่ะ กูเยอะแล้วเป็นไรล่ะ กูอันโกะนะ อะไรอย่างเงี้ยอือฮะ ก็เดี๋ยวก็จะมาเปิดดูนะคะ อันนี้ก็คือเซตนี้เป็นเซตเจ้าคุณแม่นะคะ ของคุณแม่ให้งานแต่งงานนะคะ เป็นแบบเป็นมรกตที่แบบว่าหาไม่ได้อีกแล้วค่ะในโลกนี้นะคะ แบบว่าคุณแม่ให้มามีค่ามาก และอีกอันนี้เป็นของคุณพ่อให้ก่อนท่านเสียนะคะ เอาคุณพ่อมาเล่นแล้วกู <laughs> นี่ค่ะ เป็นสี ส้มนี่ค่ะ แล้วก็เป็นเพชรนี่ทั้งหมด สามกะรัตนะคะ แต่ละข้างแล้วก็เป็นมุกอันนี้นะคะ ที่เลี้ยงในสระ ตรงบ้านติดทะเลนะคะ ตรงนี้จะเป็นมุกที่ ทำมาเองนะคะ แล้วก็แฮนด์คัตด้วยนะคะ ก็เป็นช่วงที่เห่อช่วงนั้นเนาะ ก็ ไม่มีอะไรทำกันค่ะ ก็ ตะกี้อัดไปรอบแล้วค่ะ แล้วพี่พิมลืมกด แล้วพี่พิมก็บ่นนั่นบ่นนี่ค่ะ ไม่กล้าเอาลงค่ะ แล้วมันหกนาทีด้วยไง เสร็จแล้วอันต่อไปค่ะ แต่พี่พิมไม่มีสี turquoise ค่ะนะค่ะ หาไม่ทันช่วงนั้นค่ะ ได้มากสุดก็แค่นี้แหละค่ะ สามเซต นี่ก็เป็นเชงเกเรียค่ะ เห็นไหม อันนี้ยังไม่ค่อยได้ใส่ออกงานค่ะ สวยเนาะ นางโชว์คนไหนอยากได้ ก็คิดถึงค่ะ แวะมาเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เข้าโหมดปกติแล้วนะคะ ก็จะมาทำอาหงอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้ดูจัดเต็มเยอะไปนิดนึงไม่เป็นไรนะคะ แบบว่า ต้องมัดผมเนาะแล้วก็แบบว่า หน้าเรียวมากเลยอ่ะ โอ้โห ถ้าใครเห็นหน้าพี่พิมพ์แต่ก่อนจะอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย สามีเอารูปเก่ามาดูค่ะ ลองไป follow แกใน Instagram นะคะ เอ็ดมันเซลอะค่ะ แกบอกว่าหน้าพี่ทำไมมันเล็กลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ โบนะคะ ช่วยคุณได้ แต่อย่าเสพแต่อย่าเสพติดเหมือนพี่พิมพ์นะคะ ก็ไม่มีอะไรคุยแล้วค่ะ ก็แวะมาทักทายนะคะ ทำอะไรกันอยู่เที่ยวกลางคืนกันอยู่ละสิ หรือว่านั่งแชทคุยกับผู้หญิง คุยกับผู้ชายผ่านอินเทอร์เน็ต แต่ชุดนี้มันสะใจจริงๆเนาะ ก็ใส่เสื้อสีขาว เสื้อเชิ้ตอะไรอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็นี่วางทาบลงไปจบค่ะ เราไม่ต้องไปเยอะที่อื่นเข้าใจไหมคะ จะมัดผมจะเซอร์ผมยังไงก็ได้ค่ะ แต่ถ้าตุ้มหูแนะนำให้มัดผมค่ะ มันจะได้โชว์แบบว่าสุดๆ แล้วก็ไม่ต้องเน้นอะไรมากตรงนี้ ไม่งั้นก็ใส่เกาะอก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ดูแบบว่าตุ้มหูเด่นอย่างเดียว เดี๋ยวชุดนี้จะไปเอาไป แอล เอ ด้วยช่วงเดือนมกรานี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมีทริปไปที่ ลอส เออ ลาสเวกัสนะคะ เป็นทริปของผู้หญิง สาวๆนะคะ ไปที่ลาสเวกัส แล้วก็เราก็จะตามไปที่ ลอสแอนเจลิสด้วยค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ ต้นมกรานี้นะคะ โอเคนะคะ พี่พิมขอตัวก่อนค่ะ บ๊ายบาย love you ค่ะ อาจจะดูเยอะไปนิดนึงนะคะ แต่ก็คิดถึงทุกคนนะคะ พรุ่งนี้มาเจอคลิปทำอาหารนะคะ กับพี่พิมนะคะ แล้วก็ตอนนี้กำลังโหลดเพลง เอ อา เอ อะกะโป เอ อา เอ อะกะโป มาแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวก็จะไปทำคลิป เอ อา เอ อะกะโป ให้ดูนะคะ หาชุด swimming suit สวยๆกัน โอเคค่ะ บ๊ายบาย